หนึ่งนะครับ ต้องเสียงเบาๆหน่อย เป็นยังไงครับ รำวงกันเสร็จแล้วนั่งเงียบเลย <laughs> นะครับผมมี ข้อความหนึ่งนะครับจะมาอ่านให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะครับ แต่ว่าข้อความนี้อย่าตกใจนะ เดี๋ยวผมจะขยี้ให้ดู นะครับศาลพิจารณาจำเลยนะครับทั้งหกสิบเจ็ดคน กลุ่มพันธมิตรชุดสอง ล้วนมีเจตนาอย่างชัดเจนว่า ว่าให้การชุมนุมเป็นไปอย่างสงบปราศจากอาวุธ และยับยั้งไม่ให้เกิดความรุนแรง ศาลจึงพิพากษาว่าการกระทำของภาครัฐในเวลานั้น ทั้งการทุจริตการเลือกตั้ง การทุจริตคอร์รัปชัน ทั้งนายทักษิณชินวัตร และพวกเป็นเรื่องจริง และมีคำพิพากษาจำนวนมากรวมถึงศาลพิจารณาการกลับมาของนายทักษิณ ที่หลบหนีไปสิบห้าปี และการกลับมา ขอพระราชทานอภัยโทษด้วยข้อความ ว่าสำนึกผิด ยอมรับการกระทำความผิดแสดงให้เห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรมีมูลเหตุของการเจตนารมณ์เป็นเรื่องจริง ดังนั้นการชุมนุมจึงไม่ใช่ เป็นไปด้วยประโยชน์ส่วนตัวแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เห็นไหม เราพูดความจริงมาห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดวันแล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง สิ่งที่คปทสปปสกองทัพธรรมและประชาชนวิทยากร ออกมาพูดความจริงชัดเจนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจะใช้คำว่าชัดเจนพี่เนนโบนว่าทักษิณผิดจริงๆใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ครั้งที่พันธมิตรทักษิณผิดแล้ว มาครั้งนี้ปีหกเจ็ดทักษิณกลับมาแล้วมาแก้กฎหมายช่วยตัวเองไม่รับโทษแม้แต่วันเดียวใช่ไหมครับ ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว สิ่งที่เราเดินอยู่ตอนนี้ ไปถูกทางแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ชัดเจนครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้าน นะครับที่ยังงงงมึนๆสับสนตัวเองอยู่ วันนี้เห็นได้ชัดแล้วจากกรณี ยกฟ้องคดีปิดสนามบินของพันธมิตรใช่ไหมครับ ไม่ต้องงงไม่ต้องสับสนตัวเองแล้ว ว่าอย่างไร พร้อมวันไหนก็มาใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มีบางท่าน นะครับตอนนี้เริ่มขยับแล้ว เริ่มมาประชิดเรา <laughs> นะครับไม่ว่ากัน มาประชิดบ่อยๆนะครับไม่ต้องเขินอาย เพราะเรามาทำเพื่อแผ่นดินเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ทักษิณชินวัตรนักโทษชายเด็ดขาด ทำเพื่อตัวเองและตระกูลตัวเองพวกพ้องตัวเองใช่ไหมครับ เราเห็นได้ชัด นะครับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ ที่บ้านจันทร์สองล่าน่าจะชักกระเด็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 ก <laughs> นะครับ นะครับวันนี้มีสองเรื่อง นะครับวันนี้พี่สิงห์ดามานนท์กิ่นแก้วนะครับไปยื่นหนังสือที่ ยู เอ็น ตบปากข้าหลวงใหญ่ นะครับปากพล่อยนะครับใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มาสั่งให้ ยก ปล่อยตัวนักโทษมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าดีแล้วครับวันนี้พี่สิงห์ดามและพ่อแม่พี่น้องกองทัพธรรม นะครับเดินทางไปยื่นหนังสือกันนะครับไปตบปากยูเอ็นบ้าง นะครับพูดปากพล่อยๆนะครับเพราะประเทศไทยไม่ได้อยู่ในสังกัดใครใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องเราเป็นเอกราช บางเรื่องเราก็ฟังกันแหละ แต่เรื่องนี้นี่ เราฟังไม่ได้